บ้าบอลไทย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เป้าบ้าบอลไทยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปก็ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจและแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่เป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ การท่าเรือ FC เตรียมเสริมแนวรุกสโมสรการท่าเรือ FC ใกล้คว้าตัว เอสซามอันซูบี้กองหน้าดีกรีทีมชาติโอมานจากลีกสูงสุดของอิรัก เตรียมเข้ามาลุยไทยลีกในฤดูกาลหน้า เรียกว่าเป็นการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ของทีมการท่าเรือ FC นะครับที่ได้มีการปล่อยตัวนักเตะออกไปถึง8คน และตอนนี้ก็ทยอยที่จะหานักเตะเข้ามาเพิ่มเติมนะครับกับนักเตะที่ได้ปล่อยตัวออกไป ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีข่าวออกมาว่าการท่าเรือ FC ก็ได้บรรลุข้อตกลงคว้าเอสซามอันซูบี้นะครับดาวเตะวัย 28 ปีสูง 180 เซนติเมตร เล่นได้ทั้งศูนย์หน้าและปีกติดทีมชาติโอมานตั้งแต่ปี 2019 ลงเล่นไปแล้ว 51 นัดยิงไป 13 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ นี่คือผลงานกับทีมชาตินะครับแฟนบอลไทยก็อาจคุ้นหน้าเจ้าตัวจากเกมเอเชียนคัพ 2023 อยู่เหมือนกันนะครับที่ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติโอมาน 0-0 โดยเจ้าตัวลงสนามจับคู่กับมูเซนอันกัสซานีนะครับซึ่งปัจจุบันค้าแข่งกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดซึ่งในส่วนของการเล่นให้กับสโมสรนะครับเจ้าตัวผ่านประสบการณ์ค้าแข่งมาแล้วทั้งในโอมานซาอุดิอาระเบียและล่าสุดกับ อันกัวอันยาวิยะ สโมสรอันดับ 5 ของลีกอิรัก โดยฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 16 นัดยิงไป 6 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะครับก็ถือว่า ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกัน การเสริมทัพของทัพสิงห์เจ้าท่าในครั้งนี้นะครับน่าจะช่วยเติมความอันตรายในเกมรุกได้ไม่น้อย โดยเฉพาะหากจับคู่กับผู้เล่นแนวรุกตัวจี๊ดที่มีอยู่ในทีมอยู่แล้ว ซึ่งก็คาดว่าการท่าเรือ FC จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังจากอันซูบี้ลงเล่นเกมสุดท้ายในลีกอิรักในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้แฟนบอลสิงห์เจ้าท่าคิดอย่างไรกับดีลนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลย อีกข่าวหนึ่งแฟนฟุตบอลชาวไทยก็น่าจะได้เห็นไปบ้างแล้วนะครับการเปิดตัวของมิกกี้ปฐมพลนะครับกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่มีการเปิดตัวโดยเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันและผองเพื่อนนะครับมีการเปิดตัวเจ้ามิกกี้อย่างฮา ด้วยคลิปที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้นะครับมึงเป็นใครเนี่ย สโมสรยังไม่ทันเปิดตัวแต่โกอุ้มเปิดเองเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่แยกย้ายกับการท่าเรือปุ๊บเจ้ามิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์ก็โผล่ที่สนามซ้อมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทันที ซึ่งงานนี้ไม่ต้องรอสโมสรเปิดตัวเพราะรุ่นพี่อย่างโกอุ้มธีราทรบุญมาทันจัดให้เองพร้อมทำคอนเทนต์เปิดตัวสุดฮาด้วยมีมระดับตำนานมึงเป็นใครเนี่ย ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าปฐมพลจอเป็นสมาชิกใหม่ของแชมป์ไทยลีกเตรียมลุยเลก 2กับบุรีรัมย์อย่างแน่นอน ก็ถือว่าเป็นดีลที่คุ้มค่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะบุรีรัมย์ก็ได้มีการสนใจมิกกี้มาอยู่หลายครั้งหลายคราซึ่งในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเซ็นแบบฟรีๆเป็นการย้ายตัวแบบฟรีๆแบบไม่มีค่าตัว ถึงแม้เป็นการย้ายแบบฟรีๆสไตล์เบาๆแต่คอนเทนต์ไม่เบาเลย ใครที่รอดูฟอร์มของมิกกี้กับบุรีรัมย์นะครับที่จะพบกับท่าเรือในฤดูกาลหน้านะครับต้องมันอย่างแน่นอนสามารถคอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่กำลังมีข่าวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในตอนนี้ก็คือเอเลียดดอเลาะนะครับกองหลังทีมชาติไทยที่กำลังค้าแข้งอยู่กับบาลียูไนเต็ดลีกของอินโดนีเซีย ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วมีใครบอกว่าเอเลียดดอเลาะจะกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่แฟนบอลไทยไว้ใจมากที่สุด คงมีแต่คนหัวเราะ เพราะตอนนั้นแม้แต่แฟนบอลการท่าเรือเอง ยังไม่ไว้วางใจผลงานในสนามของเขาเลยด้วยซ้ำแต่กาลเวลาก็พิสูจน์ทุกอย่างในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเอเลียดดอเลาะ พลิกคำวิจารณ์กลายเป็นกำแพงเหล็กของทีมชาติไทย จากคำครหากลายเป็นตัวหลักในแนวรับของทัพช้างศึกและในตอนนี้เขากำลังเป็นที่หมายปองหมายตาของสโมสรยักษ์ใหญ่ในไทยลีก ล่าสุดมีข่าวลือแรงว่าดอเลาะหรือว่าเจ้าเอเลียดดอเลาะอาจย้ายกลับไทยพร้อมซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ไทยลีกหลังหมดสัญญากับบาลียูไนเต็ดทีมดังในลีกอินโดนีเซีย ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับในปีหน้าบุรีรัมย์แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แฟนบอลบุรีรัมย์คิดยังไงนะครับถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆ จะได้กองหลังระดับทีมชาติไทยกลับมาเล่นในไทยอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย